บรรยากาศวันนี้ฮ้อนฮ้อนเอาครับพี่น้องโอ้ฮ้อนหลายนะครับ รู้สึกกระหายกระหายจะไหนดอกอยู่กลางดงกลางป่าครับพี่น้อง บ่มีกาแฟกินบ่มี น้ำมะพร้าวมะพร้าวกิน มื้อนี้จะทำการกินน้ำมะพร้าวสดๆครับพี่น้อง สดจากต้นนะครับเดี๋ยวจะทำการเอา รถแมคโครนี่แหละเอาโหลดนะครับ เป็นการลงทุน <laughs> อยากกินน้ำมะพร้าวอยากกินน้ำมะพร้าว หาน้ำมะพร้าวกินแน่ครับพี่น้องพูด เบิ่งหน่วยมะพร้าวที่แหละครับบ้าติโต แล้วมาเด็ดแต่ไม่ได้หน่วยอ่อนพอดีพอดีเลย จะได้กินมาเนาะบ้าแบดเอ้ย ร้อนกระหายครับพี่น้องกระหายมื้อนี้อยากกินน้ำมะพร้าวอีหลี ทำการกินน้ำมะพร้าวสดๆจากต้นมาสั่นว่า บอแบดสิเอาจังไหนสิสั้นเอาเลือกสิเฮ็ดจังไหน <laughs> อยากกินน้ำมะพร้าวครับพี่น้องมื้อนี้เอ้า กระหายกระหายนะครับ โอ้เอาลงเบิดต้นเลยบ่ วาย ระวังมันสิย่อยกลับมาเลย โอ้ย โอ้ย ตุ้มเอ้าได้กินน้ำมะพร้าวแล้ววันนี้ เอาพี่น้อง <laughs> กินน้ำมะพร้าวครับได้ได้พามาแล้ว <laughs> สร้างเก็บกำลังมาเก็บครับ มื่อนี้โอ้ อากาศร้อนๆนะครับ ได้กินน้ำมะพร้าวสมใจน้ำแข็งก็มีแล้วนี่ในกระติก โอ้ ฮ่าฮ่า มะพร้าวพ่อใหญ่ทุยบ่นี่ เอาลงและเด้อ บ่ได้บอก <laughs> เอา เรียบ เรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่น้อง มานี่เอาบาแบตกำลัง ถมถมใบ <laughs> เลยเลยจะกองเพิ่นมาดิ เอาลงแล้วเด้อต้นมะพร้าวเด้อพ่อใหญ่ทุยเด้อ ครับพี่น้องได้กินมะพร้าว สดๆจากต้นครับ มื้อนี้ได้หลายครับเอารถหกล้อมาใส่รถบัดนี้ เก็บมาบ้านน้ำโอ้นะครับ สดๆจากต้นครับกลางดงกลางป่าบ่มีร้านค้าขายน้ำมะพร้าวครับ หากินแบบนี้แหละ <laughs> ได้กินเท่าเดียวนะครับ <laughs> เบิร์ดครับดับแนว <laughs> เอา ได้เรียบร้อยครับเอารถหกล้อมาใส่เอา เจ๊งไหนหลาย ฮะ เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง ผมทำการเลือกมะพร้าวกันก็เบาเหลือมนี่แหละ <laughs> ครับ มะพร้าวครับสดๆ <laughs>
นี่ครับ เราจะก่อไง
มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กินมะพร้าวสดๆครับพี่น้องครับ เอาเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้กินมะพร้าวก่อนบ๊ายบายครับ